สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้องเอ็ม Channel นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้เอ็มจะมารีวิวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับกำจัดขนนะครับตามร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นจุดซ่อนเร้นนะครับตรงจักแร้หรือว่าตรงน้องของเรานะครับตามขนแขนขนขาก็สามารถกำจัดได้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนกันเลยนะครับถ้าแดนนะครับตัวนี้เขามีชื่อว่า MIMICOS Body Hair Remover Cream นะครับ Normal Skin นะครับตัวนี้เขาบอกว่าเขานะครับเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็กำจัดขนนะครับตามร่างกายนะครับเนียนนุ่มไม่ทิ้งตอนะครับตัวนี้เขาบอกว่าขนขึ้นใหม่ไม่แข็งไม่แสบผิวนะครับผิวเรียบเนียนส่วนตัวเอ็มนะครับเคยใช้ตัวนี้ไปแล้วรอบหนึ่งในการกำจัดขนน้องข้างล่างของเรานะครับค่อนข้างจะกำจัดได้ดีนะครับแต่ค่อนข้างรู้สึกว่ามันเป็นตอนะครับแล้วก็มันกำจัดได้ไม่ค่อยหมดจดสักเท่าไหร่นะครับก็คือเอ็มทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับส่วนตัวใช้แล้วมีอาการแสบนิดนึงนะครับก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง วันประมาณเนี้ยไม่ไม่ก็วันหนึ่งนะครับก็คือค่อนข้างจะไม่แสบนะครับผ่านไปประมาณวันหนึ่งก็รู้สึกว่าแสบน้อยลงนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านสรรพคุณของเขากันเลยนะครับนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นครีมกำจัดขนที่สามารถกำจัดขนได้รวดเร็วนะครับให้ผิวเรียบเนียนน่าสัมผัสนะครับด้วยกรดนะครับไทโอไกลโคลิกนะครับว่านหางจระเข้นะครับและสารสกัดจากธรรมชาตินะครับสิบห้าชนิดนะครับวิธีการใช้นะครับก็คือทำความสะอาดบริเวณที่จะกำจัดขนนะครับป้ายครีมนะครับให้ทั่วบริเวณที่ต้องการนะครับกำจัดขนนะครับทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับหลังจากนั้นใช้มือนะครับวนๆถูๆนะครับแล้วก็ดูว่าขนละลายและหลุดออกมาแล้วจริงๆหลังจากนั้นนะครับล้างออกด้วยน้ำสะอาดหรือผ้าเปียกนะครับนะครับเขาก็จะมีวิธีการนะครับบอกด้านหลังแล้วก็เขียนให้ละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวเอ็มจะมาลองใช้นะครับบริเวณขนขานะครับเพราะว่าขนตรงนั้นก็คือเอ็มกำจัดไปแล้วนะครับค่อนข้างจะเรียบเนียนนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นที่สุดนะครับส่วนตัวคิดว่าการแว็กต่างๆก็รู้สึกว่าเหมือนมันจะหมดจดมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่จะลองใช้ดูก็แนะนำให้ดูวิดีโอนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยนะครับนะครับตอนนี้เอ็มก็ไปทำความสะอาดขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็เอ็มมีการทาแป้งนะครับเพื่อให้ผิวของเรานั้นมันรู้สึกว่าแห้งๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาทาเป็นตัวนี้กันเลยนะครับเอ็มก็ใช้ไปรอบแรกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาทารอบกันเลยนะครับเดี๋ยวเอ็มจะทาให้ทั่วขาของเราเลยนะ นะครับแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าเอ็มเคยทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วมันไม่หลุดนะครับเดี๋ยวเรามาทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันครับนะครับตอนนี้เอ็มก็ได้ใช้ครีมกำจัดขนนะครับตัวนี้ไปเป็นเวลายี่สิบนาทีกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับว่ามันจะหลุดไหมนะครับเดี๋ยวเอ็มจะทำการถูให้ดูนะครับว่า มันหลุดจริงไหมนี่ทุกคนเขาให้เอามือนะครับปั่นเป็นวงกลมวงกลมดูนี่ทุกคนมันก็มีแบบหลุดออกมาบ้างนะครับแบบเส้นที่มันแบบขึ้นหยิกๆนะครับก็คือมันจะหลุดออกมานะครับ แต่มีบางส่วนนะครับที่มันไม่หลุดนะ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กระดาษเช็ดชู่ นี่นะครับขนที่หลุดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เป็นขนแบบเส้นดำๆนะก็จะมีทั้งอันที่แบบหลุดออกมาทั้งโคนมันนะครับแล้วก็มีแบบหลุด ขาดออกมาบ้างเดี๋ยวเอ็มขอไปล้างทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะครับตอนนี้เอ็มก็ไปล้างออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับนะครับล้างออกไปจะเห็นได้ว่าผิวของเรานั้นจะมีความกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็มันจะหลุดเป็นแบบตอๆเล็กๆนะครับเป็นขนแบบตอๆเล็กๆบ้างนะครับเดี๋ยวเอ็มจะซูมให้ดูนะมันจะมีแบบเป็นขนตอๆเล็กๆบ้างอ่ะมันก็คือมันไม่ได้หลุดออกจากโคนแบบหมดทุกเส้นนะครับจะมีแบบเป็นตอๆบางเส้นก็จะมีแบบไม่ค่อยหลุดบ้างนะครับก็จะมีพวกเส้นยาวๆอยู่บ้างประปรายนิดนึงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นะครับตอนนี้เอ็มก็ได้ไปกำจัดขนขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยนะครับตัวนี้นะครับใช้แล้วค่อนข้างรู้สึกว่ามันไม่ได้หลุดออกจากโคนทุกเส้นนะครับก็คือมันจะมีแบบหลุดขาดขาดบ้างนะครับก็ไม่ได้หลุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปซะทีเดียวนะครับตัวนี้ใช้แล้วมีอาการแบบยิบยิบนะทุกคนก็คือเวลาผ่านไปแบบหลังจากสิบนาทีขึ้นไปมันเริ่มยิบยิบแล้วนะครับแต่ส่วนตัวบางคนเขาใช้แล้วประมาณสิบนาทีมันก็หลุดนะแต่ว่าเอ็มต้องใช้ยี่สิบนาทีขึ้นไปจะรู้สึกว่ามันหลุดจริงๆนะครับส่วนตัวขนขึ้นใหม่ก็จะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะครับส่วนตัวที่เคยใช้มานะครับตัวนี้นะครับรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับใครที่มีแบรนด์อื่นที่ดีกว่านี้ก็มีเยอะแยะนะครับส่วนตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับราคาจะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าใช้เป็นแบบของเป็นแบบแว็กหรือของยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งนะครับก็ราคาจะอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้มันแค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ส่วนตัวเอ็มก็ค่อนข้างชอบนะครับก็พอใช้ได้นะครับนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับกลิ่นของเขานะครับก็จะออกแบบกลิ่นสารเคมีนะครับส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เหม็นมากเท่าไหร่นะครับใช้ในช่วงแรกก็จะรู้สึกว่าเหมือนมันจะเหม็นมากแต่ว่าพอเวลาผ่านไปนิดนึงก็กลิ่นมันก็จะซอฟลงนะครับกลิ่นมันจะคล้ายๆพวกแบบน้ำยาแบบน้ำยากัดผมน้ำยาแบบอะไรประมาณนี้นะครับก็กลิ่นมันค่อนข้างจะเหม็นสำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่อะไรมากนะครับนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อยากให้เอ็มทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับอยากให้เอ็มรีวิวของอะไรก็สามารถคอมเมนต์มานะครับส่วนวันนี้ไม่มีอะไรแล้วต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ